ผม test แล้วจริงๆมาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอง ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่อง แล้วก็รถคันนี้เนี่ย อ่า ไปซ่อมมาแล้วครับ เข้าศูนย์มาแล้ว แล้วก็มีปัญหาทีนี้รถเดินเบาไม่ได้ เดินเบาดับตลอด ทีนี้เราก็จัดการเช็คให้ แล้วก็รถติดโค้ดด้วย ลบโค้ดให้เรียบร้อยก็คือครบวงจรเลย มาดูหน้าไมค์ก่อนครับว่าใช้งานยังไง ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็มีไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเกวัดน้ำมัน เกบอกความเร็ว ทุกอย่างขึ้นปกติสมบูรณ์เลย engine ทุกอย่างนะ ไฟเครื่อง ไฟอะไรทุกอย่างนะ เดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ขึ้นทุกอย่างปกติเลยสภาพดีมาก อ่ะ มาดูที่ไฟหน้ากันแล้วกัน อ่ะ มาดูไฟหน้าครับ ไฟหน้านี่คือไฟต่ำ ไฟสูงติดปกตินะครับ ตัวไฟหรี่อยู่เหมือนเดิมฮะ มาดูตัวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้ายนี่หลังจากซ่อมนะ นี่นะ แสงออกมาประมาณนี้เลย นี่ไฟเลี้ยวขวาครับ อ่า แล้วก็เป็นไฟฉุกเฉิน นี่นะ สมบูรณ์ perfect เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่คือตัวไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็เสียด้วย แล้วก็ซ่อมใหม่ แล้วก็ไฟเบรก ไฟหรี่ทุกอย่างติดสมบูรณ์นะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้ อ่า มาดูตรงนี้เลย มาดูวิธีการล้างรถ อันนี้คือทำเสร็จแล้วก็มีการล้างรถ service เพราะรถจมน้ำมาต้องล้างใหม่หมดเลย นี่มาดูนะฮะ เราล้างจนถึงข้างในนะ เคลือบน้ำยาให้เรียบร้อยแล้วมาดูใต้เบาะครับ นี่ระบบใต้เบาะเนี่ยคือเห็นไหม ไม่มีรอยจมน้ำเลย แล้วก็มีเกี่ยวกับช่องฟิวส์ตรงเนี้ย เราก็นี่ทำความสะอาด clean ให้เรียบร้อย แล้วก็มีการ reset ข้อมูลนะครับ รถติดโค้ดมาแล้วก็นั้นโค้ดด้วย นี่ตามซอกตามเหลือบนี่มาดูนะ นี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับนี่เห็นไหม ไม่มีริ้วรอยเกี่ยวกับจมน้ำเลยนะครับ แล้วก็มาดูนี่เห็นไหม ฝั่งนี้ครับเห็นไหม ฝั่งนี้คือ clean ให้หมดทุกชิ้นส่วนเลยนะฮะ นี่ตามซอกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราเก็บรายละเอียดให้หมดใต้กรงใต้เครื่อง คันนี้บอกว่าเป็นรถป้ายแดงท้ายแดงจ๋าเลยเพราะว่าไมล์ประมาณ สี่สิบห้าสิบโลเอง มาดูด้านหน้าครับ นี่มาดูด้านหน้าในส่วนของนี่เห็นไหม จานบงจานเบรกอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ข้างในเนี้ยเราล้างทำความสะอาดให้หมดเลย มาดูใต้แผงคอฮะ มาดูใต้แผงคอเห็นไหม สะอาดหมดทุกจุดนะครับ นี่ประมาณนี้เลย แต่เน้นบริการเป็นหลัก โอเคประมาณนี้แล้วกันส่งงาน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ป้ายแดงคันนี้ด้วย ก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ ก็ยังไงย้อนมานี่รอบเครื่องรอบเครื่องมาดูรอบเครื่องด้วยเพราะรถคันนี้มีปัญหาเรื่องเดินเบาดับ เร่งเครื่องให้ฟังนะ สมบูรณ์ประมาณนี้เลย อ่ะกลับบ้านได้ครับ ใครที่มีปัญหารถจมน้ำ PCX หรือว่ารถรุ่นไหนก็ตามที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยสามารถส่งเข้ามาได้เลย คิวอาจจะนานหน่อยแต่รับประกันว่าจบแน่นอนครับ ไปที่ไหนไม่จบที่นี่ยินดีต้อนรับ ตามนี้เลยช่างแฟลตยะลา เอ็ก วาย แต่งวันนี้ครับ